ครับตอนนี้ก็ ผมกำลังออกมาจากซุ้มประตูกลางนะครับ ข้างในก็จะมี3ชั้นนะครับ จริงๆก็อาคารสำคัญก็จะอยู่ข้างใน เป็นอาคารที่ใหญ่ที่สุด จริงๆก็ไม่ใช่อาคารหรอกก็มีแค่ชั้นเดียว แต่ว่า มันก็จะสูงที่สุดนะครับ ซึ่งศาสนสถานของฮินดูเนี่ย ก็จะดูว่าเป็นนิกายที่นับถือพระวิษณุหรือว่าพระนารายณ์ เป็นใหญ่เนี่ยก็ดูที่ทับหลังนะครับ ถ้าไวษณนิกายก็จะเป็นรูปของพระวิษณุอยู่สูงที่สุด นะครับ สวัสดีครับ เจอกันในรถแบบนี้ก็แสดงว่าจะชวนไปเที่ยวครับ วันนี้จะไปที่ปราสาทสด๊กก๊อกธมอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วครับ เขาว่าปราสาทแห่งนี้เนี่ย เก่าแก่ที่สุดเป็นอันดับ2ในประเทศไทย ก็วันนี้ก็เลยต้องตื่นเช้านะครับ ออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5:30 Google บอกว่าจะใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมง เพราะว่าเราจะต้องวิ่งไกลประมาณเกือบๆ300 กิโลนะครับ ซึ่ง มันจะคุ้มค่ากับการตื่นเช้าแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันนะครับ สำหรับเส้นทางที่ใช้ในวันนี้นะครับ ก็คือออกจากกรุงเทพไป ยังจังหวัดสระแก้วเนี่ย ผมเลือกที่จะวิ่งทางเส้นสุวินทวงศ์นะครับ ไปทางมีนบุรีใช้เส้น 304 เข้าฉะเชิงเทรา แล้วก็ออกไปทะลุปราจีน ตรงไปเรื่อยๆครับ มุ่งหน้าไปยังตลาดโรงเกลือนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะถึงประมาณสัก 10 กิโลเนี่ย เราจะเบี่ยงออกซ้ายนะครับ ตรงบริเวณสถานีผลิตน้ำประปาอรัญญประเทศนะครับ เพื่อที่จะแยกไปเส้น 348 แล้วก็มุ่งหน้าไปทางเหนือนิดนึง เพื่อไปถึงปราสาทนะครับ ก็ วันนี้เนี่ยจะคุ้มค่ากับการตื่นเช้า แล้วก็ต้องขับรถ 4 ชั่วโมงแค่ไหน ไปเที่ยวกันนะครับ นี่ก็ขับมาได้สักประมาณสัก ชั่วโมงเศษๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ฟ้าก็เริ่มมีแสงแล้ว เวลาก็อยู่ที่ 7 โมงนะครับ ตอนนี้ก็ขับมาถึงจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วนะครับ ก็เราก็มาได้ครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวเราจะออกจากตัวจังหวัดฉะเชิงเทราเลี้ยวเข้าปราจีนบุรีนะครับ แล้วคราวนี้รถก็จะโล่งแล้ว วันนี้ก็ต้องตื่นเช้าเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเส้นทางมันก็คือ 4 ชั่วโมง ก็จะคุ้มกับการขับ 4 ชั่วโมงแค่ไหนนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณ 10 กิโลนะครับ ตอนนี้ได้เลี้ยวขวา ออกจากเส้น 348 แล้วนะครับ เข้ามาสู่ทางหลวงชนบทเส้น 3018 นะครับ แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยก็ต้องขับช้าๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีป้ายอะไรบอกไว้นะตรงนี้นะครับ ครับในที่สุดก็มาถึงแล้วนะครับ ปราสาทสด๊กก๊อกธม ที่นี่ก็ต้องบอกว่าวันนี้นี่สงบร่มรื่นมากเลยนะครับ อากาศตอนนี้ผมว่าประมาณสัก 23-24 องศา แล้วก็แบบมาถึงเนี่ยแบบที่จอดรถกว้างมาก จอดได้เป็นร้อยคันนะครับ ห้องน้ำอยู่ทางด้านนี้ก็แบบสวยงามมากนะครับ แล้วก็สถานที่เนี่ยโดยรอบยังถือว่าใหม่ เพราะว่า เพิ่งจะได้รับการประกาศให้เป็นอุทยานประวัติศาสตร์เนี่ยตั้งแต่เมื่อปี 60 นี่เองนะครับ แล้วก็การที่จะมาชมเนี่ยต้องบอกว่า วันนี้นี่มาวันเสาร์เช้าเนี่ยว่างมากเลยมีรถจอดอยู่ 4 คัน แล้วก็ไม่เสียค่าเข้าด้วยนะครับ ทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติก็ตอนนี้ยังเข้าฟรีอยู่นะครับ ซึ่งผมอยู่ข้างนอกเนี่ยรู้สึกว่าพื้นที่นี้ร่มรื่นมากเลย แล้วก็สิ่งปลูกสร้างโดยรอบเนี่ยมันดูสวยมากเลย ตอนนี้อยากจะเข้าไปข้างในเต็มที่แล้ว อยากจะบอกว่าชื่อสด๊กก๊อกธมนี่เพิ่งทราบนะครับว่าตอนที่เขาค้นพบเนี่ยเขาบอกว่า มีต้นกกขนาดใหญ่ปกคลุม ก็เลยได้ชื่อว่าสด๊กก๊กนะครับ ส่วนธมเนี่ยแปลว่าใหญ่ ก็เดี๋ยวข้างในเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนจะน่าสนใจขนาดไหน ตามไปดูกันเลยครับ ไม่เคยมาปราสาทหินเลยนะครับ มาแล้วก็ต้องบอกว่าชอบมากจริงๆนะครับ ข้างในนี่ก็บอกว่า มันขลังอ่ะก็สวยนะครับ แล้วก็มีหลายมุมให้ได้เซลฟี่ด้วย อาคารจริงๆนั้นก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ กว้างยาวก็คิดว่าน่าอยู่ประมาณสัก 100 คูณ 100 เมตรแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าข้างหลังนี้มีอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้หลังคามันพังไปหมดแล้วนะครับเขาว่าที่นี่เก่ามากก็น่าจะประมาณสร้างช่วงคริสตศตวรรษที่ 11 ประมาณ 900 ปีมาแล้วครับ ก็หลังจากได้เดินมานะครับ ก็จะเล่าให้ฟังว่าที่เที่ยวที่นี่ก็อารมณ์ประมาณว่าแบบ มันก็กว้างนะครับ ประมาณสัก200คูณ200 เมตร แต่ว่าถ้าจะชะโงกถ่ายรูปอย่างเดียวก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก็จบครับ แล้วก็มาได้ทั้งครอบครัวนะครับ จะเด็กหรือจะผู้ใหญ่ก็มาได้ แต่ว่าถ้าวีลแชร์ก็อาจจะไม่เหมาะนะครับ ที่นี่ก็ ยังไม่มีร้านอาหารอะไรเลยนะครับ เงียบสงบ ตอนนี้ก็ 11 โมงก็จะมีแบบว่า วัยรุ่นมาถ่ายรูปกันบ้างนะครับ ประมาณชั่วโมงนึงก็ไม่เกิน 10 คน นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบ